รหัสลับพยางค์เดียว
ง่ายๆเนาะ
เหลือง
เหลืองฉี่เข้มข้นลีโอ
ไม่ใช่
สิง
ลูก
เหลืองลูกเหรอพระสงฆ์อะ
กลิ่น
เหลืองลูกกิ่งขี้
ไม่ใช่ครับ
อะไรวะ
หวาน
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 ลูกชุบ
ไม่ใช่ครับ
อ่าทองหยิบทองหยอดทองม้วน
ปั่นปะ
มันต้องเป็นของ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เหี้ยอะไรวะเนี่ยอมยิ้ม
ไม่ใช่ครับ
บอลลูน
ไม่ใช่ครับ
เม็ด
ปิดทองลูกนิมิต
ไม่ใช่ มาตรงไหนอะพี่
ชานมไข่มุก
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ฉุน
อืม
ลูกเหม็น
ไม่ใช่ครับ
เหลืองอะไรวะฉุนด้วย
เอ่อ หนาม
หนาม
น้ำขนุน
หนาม
ถูกต้องครับ ขนุนครับ
เฮ้ยตอนแรกคิดว่าจะตอบทุเรียนด้วย
ในในหัวกูทุเรียน
เออ